โอ้ เจ็บกระเพาะ หาอาหารบ้านนอกบ้านนอกบ้านนา นี่แหละ ผักเยอะมากเลย ผักเยอะมาก ของเยอะมาก ตลาด ตลาดอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าแถวแถวบางใหญ่ ที่บางใหญ่นี่แหละ นี่ ตลาดบางใหญ่ สวัสดีค่ะ คุณแนนซี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาแวะมาทักทายสาวลาวใต้ สาวลาวใต้มา พามาเดินเล่น ตลาดบางใหญ่นะคะ ว่าจะมาหาอะไรนะ หาหอย หอย อยากกินหอยอันนั้นไง หอยเชอรี่ หอยปัง ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ดูกุ้งดูหอยโลละ 200 ปูม้าก็มี หอยขม ที่ไหนคะตลาด ตลาดบางใหญ่ค่ะ ตลาดบางใหญ่ จะดูมันไม่มี ว่าจะมาหาอะไร เดี๋ยวไปดู หาดู ตลาดบางใหญ่ ว่าจะมาหาไอ้ ใหญ่ดีจัง ใช่ ใหญ่ ของเยอะมากเลยนะ แต่ว่าไอ้ ว่าจะมาหอย <laughs> ว่าจะมาหอย โอ้ยเนาะ ว่าจะมาหาหอยเชอรี่
ถามได้นะคะ ไม่เป็นไร
ดูดิ ของเยอะมาก ตลาดใหญ่มาก กว้างมาก ไม่รู้จะเดินไปทางไหน
แบบนี้เท่าไหร่จ๊ะ แป๊บนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแนนชี่นะคะ เข้ามาแล้ว แคปไว้ก่อน เจ้าบ้านก็แบบ ถ้าไม่แคปไว้จำไม่ได้นะ ว่าใครมาบ้าง ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันฝั่งนี้มีแต่ของพวกของเกี่ยวกับสังฆทานนะ <laughs> รู้เลย รู้เลยว่าแถวนี้ถิ่นใครนะ มีแต่เพลง มีแต่เพลงป่ะ ทางบ้านสาวลาวใต้ คือไปไวแท้ตลาด อู่งานบ่ เป็น ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นตลาดช่วงเช้านะ อันนี้สาวลาวใต้จะมาหา เผื่อมันมีครก อยากได้ครกแบบพอดีตำ ไม่ต้องใหญ่มาก แต่ดูแล้วไม่น่าจะมี เดี๋ยวจะไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นตลาดช่วงเช้าเนาะ ตลาดช่วงเช้า สาวลาวใต้ป่ะ คนมันก็เลย อู้ ดูไก่ แต่ของที่นี่สดมากนะคะ พวกหมู พวกไก่ พวกไอ้ของทะเล สด
เอาอะไรดีจ๊ะ
ปูม้าโลละ 400 300
ป้าเดี๋ยวลดให้นะจ๊ะ
<laughs> เอาปูไหม เดี๋ยวลดให้ พ่อค้าบอกเดี๋ยวลดให้ 280 ตัวใหญ่อยู่นะ ปูม้า พี่ไก่ สวัสดีค่ะ เอ้า ลืมใส่ประแจ เดี๋ยวใส่ประแจให้คุณแนนชี่กัน ใส่ประแจให้พี่ไก่ด้วย โอ้โห ดูดิ น่ากินมากเลยอะ